สวัสดีครับ ผมแอดมินเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลคาราบาวครับ รอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับระหว่างลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มนะครับซึ่งจะเตะกันในคืนวันพุธนะครับหรือว่าเช้าวันพฤหัสนะครับเวลาตีสามนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ให้ช่อง TikTok ให้กับทางทีมงานของไปดูบอลด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมดีๆจากทางเพจไปดูบอลนะครับนั่นก็คือทางเรามีการจัดทริปจัดทัวร์ดูบอลนะครับลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับวูฟนะครับแล้วก็อาร์เซนอลนะครับกับเอเวอร์ตันนะครับในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสิบเจ็ด นะครับใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลหรือแฟนอาร์เซนอลนะครับพร้อมอยากจะเดินทางไปดูด้วยกันนะครับสามารถที่จะสอบถามติดต่อทางเพจไปดูบอลที่ ไลน์ at go to stadium ได้เลยนะครับซึ่งเราเนี่ยก็จะพาไปดูบอลนะครับคือแยกไปเลยว่าใครไปดูอาร์เซนอลก็ได้ใครไปดูลิเวอร์พูลก็ได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไปขอถ่ายภาพนะครับแล้วก็รอขอลายเซ็นนะครับนักฟุตบอลและโค้ชอย่างเยเกนคล็อปด้วยนะครับพาไป drink ดังๆนะครับหาร้านอร่อยๆทานกันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยแวะถ่ายภาพแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญนะครับซึ่งนัดนี้บอกได้เลยว่าราคาตั๋วเนี่ยมีราคาสูงมากๆนะครับใครที่จองมาก่อนจะได้ในราคาที่สบายกระเป๋านะครับถูกกว่าตาท้องตลาดแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจองหลัง สิบ มกราคมโอ้โหบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยอาจจะพุ่งไปสุดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครพร้อมสนใจนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลนะครับสอบถามข้อมูลได้ที่ ไลน์ at go to stadium ได้เลยนะครับ มาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันเล็กน้อยนะครับไปเริ่มกันที่ทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลเจ้าบ้านนะครับนัดนี้เนี่ยจะบอกได้เลยว่าโอ้โหไม่มีตัวผู้เล่นหลักๆนะครับอย่างโมซาร่านะครับวาตารุเอนโดนะครับโดมินิกโซบอสไลน์นะครับแล้วก็นัดล่าสุดนะครับที่บุกไปเยือนอาร์เซนอลในเกม เอฟ เอ Cup นะครับแล้วก็ชนะออกมาได้ สองศูนย์ เนี่ยก็ไม่มีเฟอร์กิลฟันไดนะครับซึ่งก็ใช้เป็นเจเรคอนซ่ายืนคู่กับโกนาเต้นั่นเองนะครับแล้วในส่วนอื่นๆนะครับส่วนของกองหน้าเนี่ยนะครับก็เหมือนทาง กักโปไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะครับอเล็กซ์แมคลิสเตอร์ก็ไม่ฟิตนะเล่นไปได้ประมาณ ห้าสิบ กว่านาทีเท่านั้นเองก็เลยต้องเปลี่ยนตัวออกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาดูกันนิดนึงนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้พักมา สาม วันนะครับหลังจากเกมที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยต้องมาเจอฟูลแลมเลยแบบนี้เนี่ยจะจัดตัวผู้เล่นแบบไหนนะครับสถานการณ์อื่นๆนะครับก็เข้ารอบ เอฟ เอ คัพเรียบร้อยแล้วนะครับพรีเมียร์ลีกก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับแต่อีกที ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับตัวผู้เล่นหลักๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ่ออย่างซาร่ากับเอนโดนะครับถ้าทีมเข้ารอบลึกๆเนี่ยทีมชาตินะครับก็จะน่าจะใช้เวลาคือกลับมาอีกทีคือเกือบๆกลางเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับอันนี้ก็ต้องจัดสรรตัวผู้เล่นให้ดีนะครับแต่โชคดีว่า มีตัวผู้เล่นดาวรุ่งหลายๆคนนะครับที่เรียกกลับมานะครับประจำการในทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นโอเว่นเบคนะครับแบ็กซ้ายนะครับเรียกกลับมาจากทางลีกสกอตแลนด์นะครับแล้วก็มีการเรียกลิสวิลเลียมนะครับแล้วก็เนทฟิลิปกลับมาด้วยนะครับนอกจากนั้นฟาบิโอคาวาโยก็กลับมานะกลับมาจากไลป์ซิกแต่ว่ารู้สึกว่าจะปล่อยให้กับฟูลแลมนี่แหละยืมตัวนะครับหลังจากนี้อีกทีหนึ่งนะครับ มาดูตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บกันเล็กน้อยนะครับลิเวอร์พูลยังเหมือนเดิมนะครับเตียโก้คันทาร่าไซฟานไบซิติชสมิกาเจเอลมาติฟเบนโดกอดูโรบสันนะครับแล้วก็เพิ่มโดมินิกโซบไลเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะในขณะที่ทางฟูแล่มจะมีแค่ทีมรีมนะครับแล้วก็อาดามาเตาเร่เท่านั้นเองที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถจัดตัวผู้เล่นได้เรียกว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแล้วฟูแล่มนะนี้เนี่ยแน่นอนว่าอย่างน้อยๆนะครับเข้ามาเนี่ยต้องการผลเสมอหรือว่าแพ้น้อยที่สุดนะครับหรือถ้าเป็นไปได้พลิกชนะได้เลยนะครับเพราะว่านัดที่เจอกันล่าสุดนะครับฟูแล่มบุกมาเกือบจะชนะอยู่แล้วครับเจอทีเด็ดนะครับในช่วงท้ายเกมของทางลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ทำให้แพ้ไปนะครับสี่ประตูต่อสามแบบแหมน่าเจ็บใจจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องมาดูว่าทางกุนซือนะครับ มาโกซินวาจะใช้แผนไหนนะครับเพราะว่ามีประสบการณ์มาแล้วนะครับว่าโอ้โหอยู่ๆเนี่ยนะครับมีโอกาสชนะได้สามแต้มแล้วโดนแซงกลับไปนะครับสถานการณ์ของฟูแล่มนะครับตอนนี้เนี่ยในส่วนของ เอฟ เอ Cup นะครับก็เพิ่งชนะมานะครับโดยฟูแล่มนะครับเปิดบ้านชนะทีมอย่างรอตเตอร์แฮมมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ ในลีกเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางนะครับยี่สิบนัดยี่สิบสี่แต้มนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะเสี่ยงหนีตกชั้นอยู่แต่ว่าโอ้อีกไกลนะครับเพราะว่าอันดับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบลูตันเบอร์ลี่แล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยมีแค่ สิบห้า สิบเอ็ด และเก้าแต้มนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยหายใจโล่งคอขึ้นเยอะนะครับ มาดูสถิติกันเล็กน้อยนะครับมาดูทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยห้านัดหลังสุดนะครับเรียกได้ว่าไม่แพ้ใครเลยนะชนะอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ชนะนิวคาสเซิลชนะเบอร์ลี่เสมออาร์เซนอลแล้วก็ชนะเวสต์แฮมนะครับก่อนหน้านั้นก็เสมอแมนยูนะครับจะมีแพ้ล่าสุดก็จะเป็นแพ้ยูเนียนแซงคิวลิสนะครับในยูโรปาลีกเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของฟูแล่มนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยโอ้โหมีทั้งแพ้ชนะเสมอนะครับชนะโรเตอร์แฮมชนะอาร์เซนอลแพ้บอร์นมัธนะครับแพ้เบอร์ลี่แล้วก็เสมอกับเอเวอร์ตันนะครับซึ่งสถานการณ์นี้เนี่ยเรียกได้เลยว่าขึ้นขึ้นลงลงนะครับฟอร์มไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนเท่าไหร่นะครับห้านัดหลังสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่านะครับชนะไปสองเสมอสองแล้วก็ฟูแล่มชนะไปหนึ่งครั้งนะครับคราวนี้มาดูสถิติต่างๆเล็กน้อยนะครับลิเวอร์พูลนะครับเวลาเล่นในบ้านนะครับมีโอกาสเสียประตูหนึ่งนัดต่อหนึ่งประตูนั่นเองส่วนฟูแล่มเนี่ยจะเสียประตูเวลาเป็นทีมเยือน หนึ่งจุดหก ประตูต่อนัดนะครับลิเวอร์พูลเวลาเล่นในบ้านจะยิงได้ค่าเฉลี่ย สองจุดห้า ประตูต่อนัดแล้วก็ฟูแล่มเวลาเล่นเป็นทีมเยือนโอ้โหเยอะเหมือนกันนะประมาณสองประตูต่อนัดนะครับคือเกมรับก็แย่แต่เกมรุกก็ดีนะครับตัวผู้เล่นที่น่าจับตามองนะครับวันนี้เนี่ยของลิเวอร์พูลให้มองไปที่โคดี้กักโปนะครับเพราะว่ากักโปเนี่ยนัดที่แล้วที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับถูกเปลี่ยนตัวออกแล้วก็มีโอกาสที่จะลงตัวจริงนะครับกักโปเป็นนักเตะที่เรียกได้ว่า false nine ก็ได้นะครับหน้าเป้าก็ได้เล่นซ้ายก็ได้หรือว่ากลางรุกก็ได้เพราะฉะนั้นสารพัดประโยชน์มากนะครับสามารถลงมาช่วยเกมรับได้ด้วยแล้วก็เข้าไปเลี้ยงกินตัวนะครับหรือว่า กำหนดจังหวะบอลในการทำเกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับลูกที่กักโปทำประตูได้นะครับก็มาจากจังหวะต่างๆด้วยนะครับแล้วก็สถิติตอนนี้นะครับของกักโป พรีเมียร์ลีก สิบแปด นัดยิงไป สาม ลูกนะครับ แล้วก็ลีกคัพเนี่ย สาม นัด สาม ประตูนะครับ ยูโรปาลีก สี่ นัด สอง ประตูนะครับ เพราะฉะนั้น โอ้โห น่าจับตามองมากว่านัดนี้เจอร์เก้นคล็อปจะใช้เขายังไงนะครับ ในส่วนของทางฟูแล่มนะครับ ให้จับตาดูตัวราอูชิมิเนะนะครับ ที่ย้ายมาจากวูฟแฮมตันนะครับ ตอนนี้เล่นไปนะครับทั้งหมด สิบเก้า นัดทุกรายการยิงไป ห้า ประตูนะครับ เป็นตัวทีเด็ดตัวทำประตูตัวจบสกอร์นะครับของทางฟูแล่มเลยถึงแม้ว่าฟอร์มจะยังไม่เท่ากับเรซดามิโตวิชนะครับที่เพิ่งย้ายออกไปเนี่ยแต่ว่าความเฉียบคมของทางอารามูคิมิเนะนะครับถ้าเกิดว่าเขามีจังหวะป้อนบอลสวยๆก็สามารถที่จะทำประตูได้ด้วยเหมือนกันนะครับสิบเอ็ดตัวผู้เล่นนะครับที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในแมตช์นี้นะครับไปดูกันทางฝั่งของลิเวอร์พูลก่อนกันละกัน อย่างที่บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหตัวเจ็บเพียบนะครับแล้วก็ตัวที่ไปติดทีมชาติอีกก็แบบแหม <laughs> เรียกได้ว่าโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับคราวนี้เนี่ยก็อยู่ที่เจนคอปแล้วว่าจะจัดตัวอย่างไรนะครับแต่แน่นอนว่านัดนี้เนี่ยคงจะเน้นผลการแข่งขันให้ชนะไว้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าเป็นการเล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วก็อยากให้โอกาสกับนักเตะดาวรุ่งหรือตัวสำรองหลายคนเนี่ยได้ลงเล่นด้วยเจนคอปน่าจะมาในระบบเดิมนะครับ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูอาจจะโยกไปใช้เควินเคเลเฮอร์นะครับแบ็คขวายังเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแบ็คซ้ายโจโกเมสนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟน่าจะได้เวอร์จิลฟันไดครับหายป่วยกลับมานะครับยืนคู่กับชาเรลคอนซ่าและพักโกนาเต้ไว้ก่อนนะครับสามมิดฟิลด์นะครับน่าจะเป็นเคอร์ติสโจนไรอันกาเฟนแบกนะครับแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับแล้วก็ข้างหน้าสามคนนะครับนัดนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางขวานะครับเป็นฮาวิโอเลียนเหมือนเดิมนะครับตรงกลางเป็นคอริกาโปนะครับแล้วก็ทางซ้ายอาจจะพักดีอาร์ตไว้ก่อนนะครับและใช้เป็นดิโก้โจต้านั่นเองนะครับฟูแล่มนะครับไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับแล้วก็ทางมาโกซินวาเนี่ยน่าจะมาในแผนรัดกุมแต่ว่าใช้ความเร็วนะครับในการโต้กลับเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นมาเรกโรดักนะครับแล้วก็สี่กองหลังนะครับทางด้านขวาใช้เป็นเคนนี่เตเต้นะครับทางด้านซ้ายใช้เป็นทิโมธีกัสตันเย่นะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับโตซิน อาดาราบิโยนะครับแล้วก็อาซาดิยอปนะครับแล้วก็มิดฟิลด์นะครับสี่คนนะครับจะเป็นซาซาลูคิสนะครับอันเดรสเปเรรานะครับฮาริสันรีดแล้วก็ใช้แฮร์รี่วิลสันด้วยนะครับในส่วนของตัวรุกนะครับด้านบนจะเป็นบ๊อบบี้รีดแล้วก็หน้าเป้านะครับอาจจะใช้เป็นราอูคิมิเนสนั่นเองนะครับทัศนะในนัดนี้นะครับมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหมากับดวงแล้วเล่นด้วยระบบการเล่นเอาใครมาเล่นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นน่าจะเปิดบ้านชนะฟูลแลมไปได้อย่างน้อยๆสองประตูต่อศูนย์นะครับหากชอบคอนเทนต์สายนี้ของทางเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับเราก็ไม่ใช่กูรูนักวิเคราะห์วิจารณ์นะครับหรืออินฟลูเอนเซอร์เป็นหลักนะครับแต่ว่าเราก็อยากจะนำเสนอนะครับอีกแง่มุมนึงนะครับหรือว่านำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับการเตรียมตัวข้อมูลต่างๆที่พอจะหามาได้นะครับให้กับคนที่ชอบฟุตบอลรักฟุตบอลเหมือนกันนะครับเราเป็นเพจที่จัดกิจกรรมดีๆนะครับในการไปดูฟุตบอลต่างประเทศนะครับถึงขอบสนามที่ประเทศอังกฤษนะครับ ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมดีๆจากทางเพจไปดูบอลนะครับนั่นก็คือทางเรามีการจัดทริปจัดทัวร์ดูบอลนะครับลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับวูฟนะครับแล้วก็อาร์เซนอลนะครับกับเอเวอร์ตันนะครับในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสิบเจ็ด นะครับใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลหรือแฟนอาร์เซนอลนะครับพร้อมอยากจะเดินทางไปดูด้วยกันนะครับสามารถที่จะสอบถามติดต่อทางเพจไปดูบอลที่ ไลน์ at go to stadium ได้เลยนะครับซึ่งเราเนี่ยก็จะพาไปดูบอลนะครับคือแยกไปเลยว่าใครไปดูอาร์เซนอลก็ได้ใครไปดูลิเวอร์พูลก็ได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไปขอถ่ายภาพนะครับแล้วก็รอขอลายเซ็นนะครับนักฟุตบอลและโค้ชอย่างเยอร์เกนคล็อปด้วยนะครับพาไป drink ดังๆนะครับหาร้านอร่อยๆทานกันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยแวะถ่ายภาพแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญนะครับซึ่งนัดนี้บอกได้เลยว่าราคาตั๋วเนี่ยมีราคาสูงมากๆนะครับใครที่จองมาก่อนจะได้ในราคาที่สบายกระเป๋านะครับถูกกว่าตาท้องตลาดแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจองหลัง สิบ มกราคมโอ้โหบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยอาจจะพุ่งไปสุดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครพร้อมสนใจนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลนะครับสอบถามข้อมูลได้ที่ ไลน์ at go to stadium ได้เลยนะครับ